สวัสดีค่ะ เจอกับแพนอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้แพนจะมาสอนวิธีการตั้งค่าการชำระเงินโฆษณานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แพนอยากให้เราเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็คือตัวจัดการโฆษณา เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน App Store ได้เลยนะคะ กดค้นหานะคะ นี่นะคะ ตัวจัดการโฆษณาบน Facebook เหมือนของแพนเนาะ แพนยังไม่อัปเดตเนาะ เราก็สามารถไปกดอัปเดตได้เลย พอเสร็จแล้วกดเปิดได้เลยนะคะ พอขึ้นหน้านี้นะคะ ให้เราใส่ Facebook ของเราพร้อมรหัสผ่านนะคะ ใส่เข้าไปได้เลย นี่นะคะ ของแพนก็คือมีอยู่แล้วเนาะ แพนก็สามารถใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบค่ะ กดเลือกตรงชื่อเรา ชื่อ Facebook ของเรานะคะ กดเปิดการแจ้งเตือน พอเข้ามาหน้านี้นะคะ เหมือนอันนี้เป็น Facebook ใหม่บัญชีใหม่ที่แพนสร้างขึ้นมาเพื่อสอนโดยเฉพาะนะคะ ก็คือจะยังไม่มีอะไรนะคะ ทีนี้ให้เรามาที่รูปฟันเฟืองมุมล่างนะคะ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวเราจะไปตั้งค่าการชำระเงินกันนะคะ พอถึงหน้านี้แล้วนะคะ ให้เราเลือกคำว่าการเรียกเก็บเงิน คลิกเข้าไปเลยนะคะ ทีนี้เราจะเห็นคำว่าเพิ่มวิธีการชำระเงินตัวสีน้ำเงินนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปเลย มันจะมีตำแหน่งที่ตั้งและสกุลเงินนะคะ อันนี้เราก็เอาตามที่เขาตั้งมาให้เลยนะคะ แล้วก็เพิ่มวิธีการชำระเงินจะมีแบบผูกกับบัตรเดบิตและบัตรเครดิตได้ทั้งหมดที่เป็น Visa Mastercard นะคะ แล้วก็จะมีผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งก็คือเราสามารถเติมเงินเข้าได้ แต่ข้อเสียของอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งแบบเติมเงินนะคะ ก็คือสมมุติว่าวันใดวันหนึ่งบัญชีโฆษณาของเราโดนปิด เงินของเราก็จะโดนตัดทิ้งไปด้วยนะคะ ทีนี้ส่วนใหญ่ที่แพนใช้นะคะ แพนจะเลือกเป็นแบบผูกกับบัตรเดบิตมากกว่านะคะ เพราะว่าต่อให้เราโดนปิดบัญชี เงินมันก็จะหักไปเท่าที่เราใช้ค่ะ ทีนี้แพนเลือกแบบบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตนะคะ ตรงนี้เสร็จปุ๊บให้เลือกคำว่าถัดไปค่ะ ทีนี้มันจะขึ้นมาหน้านี้นะคะ รายละเอียดบัตร ชื่อบัตรก็ใช้เป็นชื่อของเราไปเลย ภาษาอังกฤษนะคะ เสร็จปุ๊บหมายเลขบัตรก็คือหมายเลข 16 หลักที่อยู่บนหน้าบัตรของเรานะคะ เราก็เอามาใส่ได้เลย แล้วก็วันเดือนและปีที่บัตรหมดอายุ เขาก็จะมีไว้ให้เราในบัตรของเรานะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ที่มีเลข2หลักแล้วก็ทับนะคะ แล้วก็พศไม่ใช่คศนะคะCVV คืออะไร CVV ให้เราไปที่หลังบัตร แล้วเราจะเห็นรหัส3ตัว อยู่ติดกับช่องที่เขาให้เราเซ็นชื่อนะคะ กรอกเข้าไปได้เลย เสร็จเรียบร้อยให้เรากดบันทึกค่ะ เขาจะขึ้นว่าบันทึกบัตรเสร็จสมบูรณ์ให้เรากดคำว่าเรียบร้อย เป็นอันเสร็จการผูกบัตรเดบิตนะคะเราลองกดเข้ามาดู เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราตั้งค่า ผูกกับบัตรเดบิตของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนมา ควบคุมการเรียกเก็บเงินนะคะ ปกติแพนจะควบคุมไว้ที่แค่ 2,000 บาท นะคะ ก็คือ เมื่อถึง 2,000 บาทปุ๊บ ทาง Facebook เขาก็จะแจ้งเตือนเรานะคะว่าวงเงินของเราใกล้จะเต็มนะคะ แพนก็จะ จ่ายไปก่อน แล้วแพนก็มารีเซ็ต ให้เป็นศูนย์ใหม่ ประมาณนี้เพราะว่าเราจะได้ควบคุมค่าใช้จ่ายของเราได้ด้วย กรณีที่เป็นเพจธุรกิจ นะคะ ตัวนี้แต่ว่าถ้าเป็นเพจขายสินค้าแพนก็ จะ ไม่ค่อยจำกัดวงเงินนะคะ ก็คือแพนจะปล่อยไหลไปเลยประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราตั้งไว้เพื่อให้เขา แจ้งเตือนเรา เราจะได้จำกัดวงเงินของเราได้ เพราะว่าปกติเพจธุรกิจแพนจะยิงแค่วันละ 50 ถึง 100 บาทประมาณนี้นะคะ เดือนหนึ่งก็ไม่เกิน 2,000 บาท ประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราป้อนตัวเลขเข้าไปแล้วเราก็กดบันทึกได้เลยนะคะ อัปเดตวงเงินใช้จ่ายของบัญชีแล้ว แล้วก็กดเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะก็ เรียบร้อยแล้ว สำหรับ คนที่เป็นบัญชีใหม่แบบของแพนแบบ ที่ทำวันนี้นะคะ ครั้งแรกที่เขาจะหักเงินของเราก็จะอยู่ที่ 250 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ทีนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมีแค่นี้ ส่วน คลิปต่อๆไปก็จะเป็นการสอนยิงแอดโฆษณานะคะ สอนการตั้งกลุ่มเป้าหมาย อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้แพน ให้คำแนะนำส่วนตัวนะคะ สามารถทักไปที่ Facebook ส่วนตัว หรือที่ LINE ส่วนตัวได้ เดี๋ยวแพนจะขึ้นไว้ให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ